Club Friday Show.
เวลาเราเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าชอบ
ครับผม
เรามีความรู้สึกว่าอยากจะเดินเข้าไปคุยด้วย หรือไปแบบทักทายไปทำความรู้จักอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ไม่ครับคือให้เดินไปคุยด้วยมันคงไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ารู้สึกว่า
ทำไมอ่ะก็แค่เดินก็ถ้าสมมติว่าชอบคนนี้ก็
มันน่าจะดูตลกไหมคือเหมือนเราไม่รู้จักกันแล้วเราอยู่เราเข้าไปคุยกัน
ก็ แล้วถ้ารู้จักล่ะ
ถ้ารู้จัก ก็ไม่น่าจะ ก็คงไม่น่าจะเป็นอะไรที่มันแบบ เลยเถิดอย่างเงี้ยพี่
พี่กลับรู้สึกว่าการที่บอกว่าไม่มีใครเนี่ยอาจจะเป็นเพราะตัวเราเองก็ได้นะ
เพราะเราไม่เปิดโอกาส
นะฮะ
เออเราเป็นผู้เปิดโอกาส
ซึ่งซึ่งซึ่งไม่ผิดนะ
หรือ
ใช่
การ
หรือเรา
ใช่ค่ะ
ไม่มีแล้วเราเรา happy แบบนี้ก็คือ happy
หรือเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ปะ
ก็แบบนี้
แบบนี้
อาจจะโตช้ามั้งฮะคือเรียนรู้เรื่องความรักหรือการมีแฟนอะไรกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีกันตั้งแต่สมัยมัธยมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
แต่ความรักไม่ใช่การที่ต้องเรียนรู้
เออ
ไม่รู้ไงพี่ฉอด
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เหรอฮะ
ค่ะ
งั้นแปลว่านางลึกนางก็เข้าใจเลยไปช้ามาก
มันเป็นความรู้สึกที่เป็นไปตามธรรมชาติไม่ไม่รู้เหมือนกันในช่วงแรกๆของชีวิตอะค่ะ มันเป็นช่วงที่แบบดังอย่างอาจจะยังแบบสับสนหรือไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าเอ๊ะเราจะชอบแบบไหนอะไรยังไงปะเป็นแบบนั้นปะ
อืมอืมอืม
จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งที่พอโตแล้วโตขึ้นแล้วเข้าใจตัวเอง
อืม
มากขึ้นแล้ว มันก็เลยอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะแล้วมันจะยังไงต่ออะไรอย่างงี้ปะ
มันไม่ได้อยู่ในหัวสมองมากกว่าว่าเราต้องมีแฟน
อื
อ่า
ใช่ฮะ
ม
อ่าถ้าเป็นอย่างนี้จะเข้าใจอีกแบบหนึ่งใช่ค่ะ
ใช่ฮะคือเหมือนเราก็อยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ย
แต่แต่ไม่ใช่เพราะว่า เราอยู่ในบ้านที่แบบเขา ดูแลเราเหมือนไข่ในหินเพราะว่าเราเป็นลูกชายคนเล็กและเป็นลูกชายคนเดียว
ก็ไม่น่าจะเกี่ยวเราก็ไม่ก็ใช่ฮะ
ไม่เกี่ยวถูกไหม
ค่ะค่ะ
เออเออ
แค่มันไม่มีเองใช่ฮะ
ในชีวิตเราไม่เคยแบบแอบกรี๊ดใครเลยคือแบบอุ้ยชอบคนนี้แบบอยากเอาอยากซื้อขนมไปใส่ไว้ในเก๊ะเขาที่โรงเรียน หรือแบบวันวาเลนไทน์แอบส่งดอกกุหลาบไปให้แล้วไม่บอกว่าใครส่งอะไรเงี้ย
มันก็ มันก็ มันอาจจะมีมันอาจจะมีเออคนแบบรู้สึกดีมากกว่าแค่แวบๆแค่แบบเออแล้วก็ผ่านไป
ค่ะค่ะ
คือไม่ได้เป็นอะไรที่จีรังยั่งยืนเหมือนกับว่าถ้าเรารู้สึกอะไรมากกว่านั้นคือเราไม่ใช่ละคือเหมือนกับว่ามันมันเริ่มเราเองเดี๋ยวเราจะเป็นทุกข์เองไงพี่ ใช่ไหมก็คือ
แปลว่าเราแตะเบรก
แตะเบรกน่าจะแตะเบรกใช่
พี่ว่าดังเป็นคนไม่กล้ามีความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะกลัวเสียใจ
เป็นไปได้ไหมฮะ
เป็นไปได้
จริงๆจริงๆมันมีโอกาสค่ะเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับเรา
หน้าตาดีขนาดนี้ด้วยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
play safe ถูกต้องจริงๆพี่เอาเอานี่คือเรื่องจริงเรื่องจริง
ใช่ ทุกอย่างไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวทุกอย่างพร้อมเรียกว่าพร้อมแล้วกัน
พร้อม
อืม
คือ ก็เหงานะแต่ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งอืมอย่าพึ่งดีกว่าเฮ้ย
อืม มีได้มีเหอะเลยใจเออมีเหอะอะไรเงี้ย
เออเออเออใช่ใช่มีเหอะแต่พอจะมีความสัมพันธ์จริง
เออ แต่มันมันดูยากมันดูยากมันดูเย็นบางทีใช่ไหมฮะบางที
ๆอ่า ค่ะ
แล้วบางคนที่บางทีเราเป็นคนชอบอะไรที่มันได้ดั่งใจด้วยอะไรที่มันแบบดูเว่นเวอร์เกินไปก็จะแบบก็ปัดออกปัดออก
นั่นแหละนั่นแหละ
เคยมีใครสักคนไหมคะที่แบบ มาชอบเราแล้วตั้งหน้าตั้งแต่เดินเข้ามาจีบหรือแบบ
จีบชัดเจนเขียนจดหมายบอกรักซื้อดอกไม้มา
ชัดเจนเลยแบบ ชอบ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 ฉันชอบเธอ
<laughs> ก็น่าจะมีฮะน่าจะมีก็ปล่อยผ่านไป
อ่ะ
ใช่ฮะ
อืม
อืม
ค่ะ
ใช่ใช่
มันเหมือนมันเหมือนกับว่าดังบอกว่าการร้องเพลงคืองานที่รัก
ใช่ฮะ
แต่ดังไม่เคยรู้สึกสักครั้งว่ามันประสบความสำเร็จ ทั้งที่มันประสบความสำเร็จจะตายน้องแต่แบบไม่อะครับไม่หรอกมั้งมาเอาแค่ไม่เจ๊งก็โอเคแล้วอย่างเงี้ย
อืม คือหนังอย่างความความรักเรารู้สึกว่ามันมันจะต้องคือบางทีเราก็อาจจะคิดเยอะโดยที่เราไม่รู้ว่าเราคิดเยอะอย่างที่พี่ฉอดพูดเมื่อกี้เนี่ยเหมือนก็เป็นตรรกะอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในตัวเราอะไรเงี้ยคือบางทีรู้สึกการที่
อ่าใช่ค่ะ
อยู่กับเพื่อนเราก็มีความสุขแบบนี้แหละ
ค่ะค่ะ
แต่รู้สึกการที่จะเกิดเราจะมีแฟนมันต้องเป็นอีกความสุขอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
ค่ะบางทีมันก็
ที่มันมันดูเหมือนก็ต้องเปลี่ยนตัวเองหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
บางทีความรักมันไม่ต้องมีทฤษฎีเยอะขนาดนั้นค่ะก็แค่รู้สึก
ใช่ไหมพี่ฉอด
การที่เราไม่มีแฟน มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุขหรือรู้สึกว่าชีวิตขาดปะล่ะ
ว่าก็เริ่มคุยกับพี่อ่านเริ่มรู้สึกว่าชีวิตขาดแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ก่อน
ไม่สิไม่
ก่อนมารายการขับโชว์เนี่ยยังไม่รู้สึกเลย
ถ้าบังเอิญบอกว่าไม่เลยฉัน
ใช่ใช่
เพิ่งเพิ่งมารู้สึกวัน
happy
มา Club Friday นี่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มขาดแล้วเนี่ย
นี้นี่แหละ
no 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 ถ้าเรารู้สึกว่าไม่เลยอ่ะมีความสุขมากเลยก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้อ่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็จริงๆแล้วถ้ามองว่าในฐานะคนโสด ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไร
อืมอืม
เพราะในชีวิตโสดเราก็มีเพื่อนมีญาติมีพี่มีน้องมีครอบครัว
แล้วก็สนุก ค่ะ อืม
รอบตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ามองในมุมว่าเออคือแล้วอยากมีแฟนอยากไม่โสดอย่างเงี้ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออเราก็มีมุมที่ขาดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นางอาจจะรู้สึกก็ได้ค่ะว่าถ้าเกิดจะมีแฟนอ่ะคนคนนั้นต้องได้ดั่งใจเรามากๆอย่างเงี้ย
ฮะ
พี่ว่ามัน
ก็ได้ได้ดั่งใจเรามันก็ดี
ใช่ค่ะแต่เชื่อเถอะคนที่รักกันไม่ได้ได้ดั่งใจกันทุกอย่างหรอก
ใช่ไหมฮะ แล้วฮะ
มันอาจจะเป็นจังหวะที่พอดีกัน เวลาน้องเห็นคนคู่หนึ่งที่อยู่กันมานานๆเขาก็ไม่ได้ตกหลุมรักกันทุกวันนะบางวันที่เขาไม่น่ารักเขาก็ยังสามารถอ่ะอ่ะอ่ะก็ถ้าเทียบกับความน่ารักของเขาที่มีมันก็โอเคแหละนะ
นะฮะ ฮะ
เพราะเพราะนั้นมันอาจจะยังไม่ได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกได้ขนาดนั้นมากกว่าพี่อ้อยว่า
ฮะ แล้วรายการนี้เขารับสมัครไหมฮะคือแบบว่าเราหาคู่ได้
เอาประกาศเลยประกาศเลย
ประกาศเลย
ใช่ไหมฮะ
ประกาศเลยค่ะ
ประกาศเลยค่ะ
อยากไหมล่ะอยาก
อยากครับอยาก
อยาก
อ่ะงั้นบอกสเปคก่อน
อยากได้แบบไหน
ไม่มีสเปคพี่อ่านคือตอนนี้ไม่คือจากมีสเปคจนไม่มีสเปคแล้วคือรู้สึกว่าเอออะไรก็ได้ที่อย่างเดียวเลยคือเราต้องชอบเขาแล้วเขาต้องชอบเราด้วยชอบความจริงใจมากกว่าความ sincere ความไม่มีแบบความซื่อสัตย์อะไรเงี้ยนึกคิดว่าอันนี้สำคัญ
อืม อืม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 ค่ะ
นะฮะแต่ว่าแบบ ไม่รวยไม่เป็นไรเลยนะ
แล้วตอนนั้นถ้าเกิดว่า <laughs> ถ้าเกิดมีคนเดินเข้ามา
ไม่รวยไม่เป็นไรคือแบบไม่ได้
ค่ะ
ไม่รวยไม่เป็นไรเพราะฉันรวยไง
เรียนมาไม่ว่าเลย
ฉันรวยอยู่แล้ว
ใช่ไม่ได้เรียนมาก็ไม่เคยว่าเลย
ค่ะ
อ่าฉันจะมีความรู้อยู่แล้ว
ใช่ฮะ ใช่อ่านได้ก็พออะไรอย่างเงี้ย
ถ้า <laughs> ถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขามั่นใจว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เขารู้สึกดีกับเราเราพร้อมจะเรียนรู้เขาไหมอะคะ
ครับ ฮะ ก็ถ้าเขาเป็นคนที่มันทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้เขาหรือไม่มีมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันได้มันก็คงไปด้วยกันได้
ประโยคนี้แหละค่ะคือพี่อ้อยถึงได้รู้สึกว่าบางทีมันใช้ทฤษฎีไม่ได้เพราะบางทีความชอบมันไม่มีเหตุผล
ใช่ไหมฮะเหมือนเพลงเลยใช่ไหมฮะ
เออมันไม่มีเหตุผลเพลงของน้องค่ะ
ขอสักท่อนร้องยังไงฮะ
รักมันมีเหตุผลในตัว
ที่ชอบ
ขอสักท่อนได้ไหมฮะ
ของมัน
มาก
ร้องยังไงขอฟังพี่อ้อยร้องสักท่อนได้ไหมฮะ
น้องคะ ถ้าถ้าพี่ร้องอะเพลงจะดูไม่เพราะเลยอะค่ะ
จริงป่ะฮะ
แต่เราได้พูดโดยตรงกันเลยว่าเราชอบเพลงนี้มาก
แล้วครับผมขอบคุณครับ
แล้วมันขึ้นแบบเป็นกีตาร์โปร่งๆแบบเบาๆสบายๆเพราะมันไม่มีเหตุผลจริงๆค่ะคือบางคนเรารู้สึกว่าทำไมเธอเลือกคนเนี้ย
ครับผม ฮะ
เธอมันตอบไม่ได้
ครับผม
บางคนตั้งสเปคไว้สิบข้อคนที่เขาได้มาไม่อยู่ในสเปคเลยแต่ฉันชอบอยู่กับคนเนี้ยมันก็มีอะค่ะ
อืม ฮะแต่ทางรายการนี้ก็คือรับ
เออ แล้วแต่ดัง
รับจับคู่ด้วย
ให้ให้ประกาศได้ค่ะอยากได้แบบไหนประกาศหาเลย
เออดัง
การติดต่อยุคนี้มันก็ติดต่อง่ายจะทาง
ใช่ค่ะ
ดี เอ็ม ก็ได้ทางอะไรก็ได้ก็เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อมาเถอะ
อืม
นี่
เอ
เนี่ยโอเคโอเค
อ ติดต่อมาก่อน
โอ้โหตอนนี้ติ้ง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 เลยดี
ติดต่อมาก่อน
เอ็มเต็ม
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่รวยไม่ว่าอืมไม่ได้เรียนไม่เป็นไร
แต่ขอให้อ่านออกเขียนได้นะ
ขอให้อ่านออกเขียนได้เข้าใจกันได้
ต้องต้องหน้าตาดีไหมต้องหน้าตาดีไหม
หน้าตาดีแต่โหถ้าเกิดไม่ได้เรียนไม่ไม่ได้เรียนด้วย ไม่รวยด้วยถ้าหน้าตาไม่ดีด้วยนี่
ก็ปล่อยให้ผมอยู่โสดเถอะครับ
เออขอให้หน้าตาดีด้วยแล้วกันฮะหน้าตาหน้าหน้าตามีกิมมิคนิดหนึ่ง
คือเขาต้องมีจุดขายสักอย่างหนึ่งอะ
อ่
ถ้ามีกิมมิค
หน้าตา
า
อ๋อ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 
มีกิมมิค ฮะ
เอาตอบตอบให้ก็ได้อ่าถ้าจะติดต่อมาถ้าจะ
ค่ะ
ดี เอ็ม มายังไงก็ขอให้มีอะไรดีบ้าง
ใช่ใช่ฮะ
พอแปลซะแรงจ้ะ
<laughs>
ค่ะแต่จริงๆแล้วมันก็แค่เหงาแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเศร้ากับการที่ไม่มีใครใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้สึกเศร้าฮะ
อืมอืม
ดีเราก็มองในแง่ดีธรรมะก็ช่วยเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะค่ะ
ก็คือมองว่าชีวิตเราต้องมีความสุขทุกวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืมค่ะ
ก็มองอะไรก็คือพยายามอย่าอย่าสงสารหรือมองว่าตัวเองเป็นจุดปมด้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถูกพี่ว่า
คือต้องมองให้ตัวเองว่ารู้สึกว่าเออมัน
ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีเขาไม่ใช่ว่าเราไม่มีค่าไง
ใช่ฮะใช่
อืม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 
เออ
ฮะก็คือมองทุกอย่างว่ามันเป็นสิ่งที่แบบจัดสรรมาแล้วเราไม่มีตรงนี้เราก็มีอันนี้นะ
ค่ะค่ะ
ถัวเฉลี่ยกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หรือบางทีเราอาจจะโชคดีก็ได้ค่ะที่ไม่มีก็ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเดือดร้อน
ก็คือว่า จริงครับพี่ฉอดครับ
บางครั้งอ่ะสังคมและบางครั้งตัวเราด้วยถามคำถามที่ มันไม่ควรถาม
อืม
โดยไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะฮะอย่างเช่น
ค่ะค่ะ
มีแฟนยังเข้าใจป่ะ เราไม่เคยเดินไปแล้วถามถามว่ามีเพื่อนยัง
อืม
อืมอืม
ใช่ป่ะเราไม่เคยถามคำถามนี้เลยมีเพื่อนยังไม่เคยถามแต่ทำไมต้องไปถามว่ามี
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วที่ไลน์พอตอบว่าไม่มีฮะ
แฟนยัง
ทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ
ไม่เชื่อหรอกอ่ะเราจะให้ตอบว่าหรือจะให้ตอบว่ามีหรือตอบว่าไม่มี
ตอบยากอีก ใช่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 
เออแล้วมันมันทำให้ตอนจะตอบว่าไม่มีมันจะต้องแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมฉันไม่มีแ
ไม่มี
เออแล้วแล้วคำถามถามว่า
ล้วที่เขาถามแปลว่าฉันต้องมีสิเนาะอย่างเงี้ย
อืม
คำถามถามต่อว่าทำไมล่ะเนี่ยทำไมได้ตอบยากจังเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะถึงได้แนะนำหลายๆคนค่ะเวลาที่มีคนถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนให้ตอบไปเลยว่าคืนนี้
<laughs> อืม
พี่ว่าเขาจะแบบถอยทับกลับไปเพราะเขาจะตกใจว่าทำไมคำตอบ
อืม
พี่อ้อยไม่ต้องสอนเขาเขา
เซ็กซี่มาก
fierce กว่าคนนี้
อ่
นี่
เออ
า
เดี๋ยวรอดูว่าถ้ามีคนมาถามว่ามีแฟนหรือยังเขาจะตอบยังไงในโซเชียล
เรื่องเรื่องตอบอะไม่ห่วง
เออ
ตอบได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ตอบได้อยู่แล้วฮะแต่ในความเป็นจริงมัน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 เราก็เราก็ปากดีได้ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ลึกๆแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้ามันมีมันก็ดี
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
เรื่องความรัก ก็เป็นเรื่องที่แบบ ตอบยาก
อืม
ว่ามันจะมีหรือมันไม่มีแต่มันคือถ้ามีหรือไม่มีก็นางก็ล้วนแต่มีความสุขทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ ทำไมบางคนถึงบอกว่าเป็นคู่จิ้นกับปานธนพร
ก็แบบบางทีบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีแฟนเนี่ยแล้วจะให้นางทำยังไงเหรอคือแบบก็ถามว่าอ้าวแล้วเราไม่มีศิลปินในค่ายบ้างเหรออะไรเงี้ยนางก็บอกเอาอย่างที่นางสนิทก็คือเอานางออกดังปานอย่างเงี้ยหรือต้องได้กับปานดีอะไรอย่างเงี้ย
สนิทกันเพราะออกอัลบั้มหรือสนิทกันตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
เพราะทำดังปานด้วยกัน คือจริงๆแล้วพี่ปานเนี่ยคือเราสนิทกันตั้งแต่ พี่ปานนั้นเป็นคอรัสครับตอนนั้นทำเบื้องหลัง
ค่ะค่ะ อ่า
ตอนนั้นคอนเสิร์ตใหญ่ดังที่อินดอร์เนี่ยพี่ปานก็เป็นคอรัสให้ดังใช่
ค่ะค่ะ ซึ่งปานก็เป็นสายธรรมะคนหนึ่ง
ใช่ฮะก็จะหอบหิ้วกันไปทำกฐินพระป่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พอสมควร <laughs> ทำบุญทำบุญ
อ่ะลองฟังดูว่าปานธนพรรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นคู่จิ้นกับดังพันกรครับ
นะฮะ
โถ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 โอ้โหสงสารดังนี่อันเนี้ยมันจิ้นอะคงไม่ได้มันไม่สมเหตุสมผลนะเอาเป็นว่าแค่จิ้นเนี่ยพี่ว่ามันก็ขวางหูขวางตาแล้วนะเพราะว่าความเป็นแบบพี่น้องอ่ะมันมันเหนียวกว่ามากจริงๆและดังก็เคารพเราเป็นพี่คนหนึ่งเลยต้องบอกเลยว่าการที่จะมาจับจิ้นกันพี่ว่า <laughs> มันไม่สมเหตุสมผลด้วยประการทั้งปวงนะเอางี้แล้วกันนะอย่าทำอะไรที่มันฝืนความเป็นจริงกันมากเลยเป็นพี่ที่เป็นพี่น้องที่สนิทและรักใคร่กลมเกลียวกันอันนี้มันน่าจะดีที่สุดส่วนใหญ่เราจะมานั่งพูดกันถกเรื่องความรักกันพี่บานก็เป็นแบบนี้น้องดังก็มีมุมมองความรักอะไรแบบนี้แล้วถ้าเกิดเราสองคนไม่มีใครอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงนะเราจะอยู่กันไปจนแก่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็โสดทั้งคู่เหมือนอารมณ์เป็นคนที่ต่างคนต่างมีคู่ยากจังคิดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็คงจะได้แบบว่ามีเวลาให้กันมากขึ้นกินข้าวบ่อยๆมากขึ้นนะคะก็รักน้องคนนี้เสมอนะคะแต่ว่าพี่บันก็ไม่ใช่คนที่พูดเยอะหรือว่าไม่ใช่คนที่ หวานแหววดังเขารู้อยู่อะแต่เอาเป็นว่าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาอะไรก็ก็ถึงกันเนาะ
ขอบคุณครับพี่ปาน
<laughs>
พูดถึงมาปาปานนพรเราต้องรู้เลยนะว่าริ้วรอยมันมาทั้งแนวตั้งและแนวนอน
อ๋อใช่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 เห็นได้แล้วรู้เลย
<laughs> นะฮะ
พี่น้องในวงการโดยส่วนใหญ่แล้วที่สนิทกันก็คือจะเป็นที่อยู่ในสังกัดเดียวกัน
ก็มีแค่นี้ครับใช่ฮะแล้วตอนทำงานก็จะเจอกันไม่กี่คนอ่ะเอสก็ทำงานเหมือนกับศิลปินทีมงานก็จะเป็นทีมเดิมตลอดครับ
<laughs> ค่ะ มีช่วงหนึ่งที่เหมือนหายหายไปจากวงการ
อ่า
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ
มีข่าวลือว่าเราป่วยไปเลยอะ
เครียดไม่กล้าที่จะแม้แต่ถ่ายรูปตัวเองไม่ไม่อยากจะทำอะไรเลยงานเพลงก็ต้องแบบไม่มีความมั่นใจในการทำ
ค่ะ เป็นถึงโรคคลั่งผอมปะคะ